รีวิว ภายในหน่อยครับ ตอนนี้ช่างถึงขั้นตอนไหนแล้วครับช่าง
ลงฟอง
ลงฟองลงฟอง
ลงฟองเสร็จแล้วก็จะขึ้นปูนเค็มรอบ
ลงฟองเสร็จก็ขึ้น ปูนเค็มล็อบต่อเนาะ อันนี้เป็นด้านในครับด้านใน นี่ลงฟองอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมช่าง
เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วก็
รอก็ ปูนเค็ม
เสร็จแล้วก็จะเรียบๆเนาะ พอเสร็จปุ๊บนี่ ก็จะ มาล็อบแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ต้องรอมันแห้งเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมปูนประมาณนี้ครับ ลงฟองให้เรียบ จอมยุทธครับใช้เดียวเหมือนเดิมครับจอมยุทธ <laughs> เดี๋ยวออกมาดูด้านหน้า ว่า ล็อบเรียบร้อยแล้วเป็นไง นี่ก็ประมาณนี้ครับเอาปูนเค็ม ล็อบเอาครับ ถ้านี่ถ้าปูนถ้าปูนถ้าปูนถ้าสีล็อบก็ประมาณนี้ครับนี่สีล็อบ ผมมองว่ามันมันเปลืองเนาะเราใช้ปูน ปูนเค็มมา ล็อบแบบนี้ดีกว่า ประหยัดดีด้วยครับ ผมว่าน่าจะเก็บความเย็นดีด้วยเนาะ นี่ครับด้านหน้า ด้านหน้าประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ครับ ทำห้องนอนให้ลูกชายเนาะ บ้านหลังใหญ่ไม่มีครับ เอา แค่พออยู่เนาะเอาแค่ซุกหัวนอนได้ก็โอเคแล้วครับ ไม่มีตังค์ทำบ้านหลังใหญ่เนาะ อีกอย่างขี้เกียจ สะอาดครับ เอาแค่นี้ก็ ใช้ได้แล้วครับ นี่เนาะลงฟองเสร็จก็ เอาไม้กวาดลูบนิดนึง เพื่อที่ให้เม็ดทรายมันหล่น พอเรา เราอัดปูนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็พอมันเริ่มแข็งเราก็มาปั่น ปั่นแบบนี้ก่อนครับปั่นเฉพาะเกียงไม้เอาเกียงไม้ปั่นก่อนครับ ปั่นให้มันแน่นก่อนเนาะ ปั่นให้มันแน่นให้ปูนมันเกาะดีๆก่อนครับ ใส่น้ำนี่ก็ประมาณนี้เนาะ ปูน แบบนี้เนาะ เอาปูนขึ้นตาม ฝาผนังเรียบร้อยนี่ เราก็จะเอาสามเหลี่ยมมาปาด รีดให้มัน เรียบๆแล้วก็เอามาปั่น พอเรียบแล้วนี่เราก็ มาปั่น ด้วยเกียงไม้ เพื่อที่จะให้มันแน่นหรือว่าเรียบ เสมอกันดีเนาะประมาณนั้น ขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็ ลงฟอง ลงฟองแล้วก็เอาไม้กวาดปัดนิดหน่อยก็ จะประมาณนี้เนาะ จะเรียบๆแบบนี้เลยครับ นี่ฝาผนัง สวยครับ จอมยุทธนี่โชว์ฝีมือสวยครับสวย นี่ครับ ไล่ปั่นลงมาครับไล่ปั่นจากบนลงล่างเนาะ นี่ครับปั่นแบบนี้เนาะ ช่างเขาก็จะปั่นลงมาเรื่อยๆมาเก็บ ด้านล่างครับ ไม่ใช่ปั่นขึ้นไปด้านบนเนาะปั่นด้านบนลงมาด้านล่าง มานี้ครับเดี๋ยวก็ฝั่งนี้ก็รอลงล็อบ ก็จบ อีกด้านหนึ่ง
ผนังเขามัน
จอมยุทธจะรีวิวล็อบให้ดูครับ
น้ำมัน ผนังเขามันเปียกแล้ว
เออโอ้นึกว่าหวานข้าวครับ <laughs> แบบนี้เลยครับล็อบเนาะ
เขาก็ต้องไปผสมปูนเขียวให้ยากเพราะว่าผนังเขามันเปียกน้ำอยู่แล้วนะ
เนี่ย เนาะ
บ้านเรียบร้อยเขาก็ รีดเลย
โอ้ผมนึกว่าหวานปุ๋ยข้าวครับ <laughs> เอา
ว่าเลี้ยงเล่นผมไปดี กว่าออกมา
บ่แม่นหาแล้วหรือรถอ่ะ
ครับ
เพิ่งได้เห็นนะนี่ปูน ปูนเขียวเรานี่ครับ
ถุงเดียวพอเนาะเขาไม่ต้องไปซื้อถุงเนี้ย
มาหลานอยู่
เออ
น้ำมามาหลายแก
ประมาณนี้ครับ
มันอยู่กับขั้นสุดท้ายคือการการการหักมือแต่งหลาย
นี่นี่เอาไปนี่ บาสเนี่ย
ถ้าเขารีดขึ้นตรงๆมันก็บหลาย
อาปาตัวน่ะ
อืม
เขาก็คือหักมือเล่น
ก็ตามจาก
มันก็จะเป็นหลายของมันเอง
ตามได้แล้วมึง
ครับ
นั่นแหละ
ตามได้
โอ้จอมยุทธครับจอมยุทธหวานปุ๋ยข้าวเนาะ
โอ้เติมยังไงมึงไปเข้าจังไหนเขา
นี่เนาะประมาณนี้ครับ
โอ้ ยเข้าจังไดก็เข้าอยู่นั่นล่ะ
สูตรใหม่ครับสูตรใหม่
เห็นว่าพวกคุณมันดูดเขาเดียวหมดแล้ว
ก็ถามกันบอกกันสิว่าน้ำมันอย่าง
ถามกันเนาะ
น้ำมันอย่างนั้นน่ะ
ชื่อมือหลายอะดีเจคุณละนั่งให้ผมอ่ะ
เน้นครับเน้น นี่พอหวานเข้าไปแล้วก็ประมาณนี้เนาะ
มันก็ดูดเข้าไปนะ
มันก็จะดูดเพราะว่าพื้นมันเปียกอยู่
มันชื้นอยู่ผนังมันชื้นอยู่นะ
หนังมันชื้นครับ แล้วก็หวานปุ๋ยครับนี่หวานปุ๋ย สูตรจอมยุทธครับ สูตรจอมยุทธเนาะ
สูตรใหม่ไม่ต้องยาก
<laughs> เออ พอ พอหว่านปูนปูนเสร็จแล้วนี่ เราก็มาทำแบบนี้ก่อนครับ ปั่นปูนให้มันแตกให้มันเสมอกันก่อนเนาะ ที่เราหว่านปูนไปแล้ว เราก็มาลูบๆให้ปูนมันทั่วฝาผนังเนาะที่ปูนที่เราหว่านปูนเค็ม นี่ครับประมาณนี้ ลูบลูบให้มันทั่วก่อนเนาะ แล้วก็รอ รอให้แห้งนิดนึง ค่อยมาปั่น รอบ นี่ครับ ทำให้ปูนมันทั่วๆผนังก่อนครับ พอทำเสร็จนี่มันก็ออกออกลายประมาณนี้เนาะอันนี้ยังไม่แห้งครับเนี่ย ถ้าแห้งแล้วก็จะประมาณนี้ใครที่ชอบงานแบบ เลอะๆหน่อย <laughs> เลอะดูเลอะๆแต่เรียบ เนียน เรียบครับเรียบเรียบเลยเนาะ ใช้ได้เลยครับ เอาแขนไปถูนี่ไม่เป็นไรครับ เรียบ ดูเลอะๆแต่เรียบเนียน <laughs> ตามนั้นครับ ใครชอบงานแบบนี้เนาะ ช่างนี่เขาก็ จะพอมองออกมองง่ายทำง่าย ถ้าเราไม่ใช่ช่างเราก็ต้องดูไปตามขั้นตอนครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็รอให้แห้งนิดนึงแล้วเราก็ เอาเกียงมาปั่นล็อบได้เลย ปั่นให้มันขึ้นลาย แบบนั้นเลย สะบัดข้อ เรียกว่าสะบัดข้อเนาะ ตอนนี้ก็ มาละลายปูนให้เข้ากันก่อน นี่ยังไม่ละลายนี่ก็จะเป็นรอยปูนอยู่เนาะ เราก็มาลูบให้มันทั่วๆ ผนังแบบนี้ รอแห้งนิดนึงเราก็ค่อยมา ซ้ำอีกรอบนึง มันก็จะขึ้นเงา นี่ครับ เอาน้ำ ชโลมนิดนึงแล้วก็ลูบๆให้มันลื่นเนาะเอาน้ำชโลมให้มันลื่น โอเคครับตามนั้นครับ สำหรับงานล็อบปูนเค็ม